แคล Grape Seed Oil น้ำมันเมล็ดองุ่นสกัดเย็น มีสาร โอ พี ซี เป็น super antioxidant ช่วยชะลอริ้วรอยของผิวพรรณทำให้ผิวพรรณผ่องใสดูอ่อนกว่าวัย ช่วยลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด อันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจ ให้วิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่า และสูงกว่าวิตามินอีถึง ห้าสิบ เท่า จึงเป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับผู้รักสุขภาพ ซึ่งได้รับการรับรองผลการวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรไดเออร์ทรุตเตอร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านสารโพลีฟีนอลจากประเทศเยอรมนี ว่าไม่มีอาหารเสริมตัวไหนที่มีสาร โอ พี ซี สูงเท่ากับเมล็ดองุ่น และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเบิร์นโคนิก กรรมการสมาคมป้องกันและฟื้นฟูสมรรถภาพโรคหัวใจประเทศเยอรมนี ได้รับรองว่าสิ่งสำคัญคือการเสริมสารโพลีฟีนอลที่มีคุณสมบัติเป็น antioxidant ที่มีปริมาณสูงมากในน้ำมันเมล็ดองุ่น พิเศษสุดวันนี้ซื้อ Grape Seed Oil หนึ่งกล่อง รับฟรีเครื่องดื่มข้าวกล้องคอลลาเจนอีกหนึ่งกล่อง สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ สอง สอง หก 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 เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สอง หก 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 เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก